สวัสดีครับผม <laughs> วันนี้จะพามาดู ผมเคยลงคลิปหนึ่งเกี่ยวกับกล้วยรากลอยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับเนี่ย พอดีผมก็คือต้นที่ลงคลิปไว้นั่นแหละครับ คือกล้วยหอมม่วงสูงครับ ต้นสูงครับ วันนี้ผมได้กินลูกกินผลเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็เลยจะมาแยกหน่อเขา เดี๋ยวจะพามาดูสรุปแล้วสุดท้ายผมก็ไม่ได้กลบกอครับ แต่จากการไม่ได้กลบกอก็ <laughs> เนี่ย ไม่รู้ว่าจะเป็นผลดีหรือผลเสียครับ ท่านจะเห็นตาที่ลอยๆแบบนี้ครับ อันนี้คือที่เขาอยู่กับต้นแม่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปแยกครับเนี่ย เอามีดเลาะออกแล้วก็เอาไปชำอีกทีหนึ่ง แต่พวกนี้น่าจะรอดครับ พวกนี้น่าจะรอดแหละเมื่อเขา แต่ให้เดาผมว่าพวกนี้ก็น่าจะรอดเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปชำลงดินครับ <laughs> ลูกน้องผมก็จะมากวนครับ ไอ้นี้เป็นหน่อเดียวที่ผมซื้อมานะครับ กล้วยหอมม่วงสูงครับ ก็ ปีนี้เป็นรุ่นแรกครับ เดี๋ยวผมจะทำแบบนี้ครับเนี่ย ไอ้นี้คือหน่อจากต้นแม่ต้นเดิมครับ ก็จะเป็นรุ่นที่2ที่3แล้ว อันนี้คือรุ่นที่2แล้วกัน ผมจะเอาไว้ที่เดิมตรงนี้สองหน่อครับ แล้วผมก็จะแยกเอาไปปลูกต่อที่อื่นอีก ที่ตาที่เห็นเนี่ยถ้าเขางอกหมดก็ประมาณ ผมว่าประมาณ10ตา แล้วก็จะมีหน่อที่พวกเนี้ย รอดแน่นอนครับ ผมเคยปลูกมาแล้ว แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นหน่อใหญ่อีกหน่อหนึ่ง เดี๋ยวผมก็จะนำออกไปด้วยก็ ที่เห็นตอนนี้ก็ประมาณ5ตา5หน่อแล้วที่เขารอดแน่ๆเนี่ย ฝั่งนู้นแล้วก็ ตาพวกนี้ ผมคำนวณว่าผมตั้งใจว่า รุ่นต่อไป จะเอาให้ได้10ต้น แต่ผมว่าน่าจะถึงครับ เพราะว่า ตาพวกนี้เขาน่าจะรอดครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปอนุบาลต่อแล้วก็ ผมจะลองใช้วิธีผมเลาะตาพวกนี้ออกให้หมด แล้วผมก็จะตัดตรงเนี้ย แล้วจะเอาไปฝังทิ้งไว้แบบคว่ำลงเหมือนตาม ที่หลายๆท่านเขาลองดู เพราะว่า เราไม่รู้ว่ามันมีตาเหลืออยู่หรือเปล่า ผมว่าน่าจะมีเหลือเขาอาจจะรอดก็ได้ เดี๋ยวมาดู ถ้ามันเป็นยังไง อีกสักเดือน2เดือนก็คงรู้ครับ <laughs> เพราะว่าถ้ามันงอกเขาคงจะแทงพ้นดินมาแล้ว เดี๋ยวผมจะลองทำดู ก่อนแล้วกันครับ เป็นการทดลอง กล้วยหอมม่วงสูงครับ ก็เหมือนเดิมครับ ปีนี้ก็คง ขอขยายต่อแล้วกัน ปีหน้าน่าจะได้ประมาณ ที่ผมพูดเมื่อกี้ น่าจะได้ประมาณสัก10กอ เดี๋ยวก็ใครสนใจหน่อก็ สั่งจองล่วงหน้ามาได้เลยครับ เหมือนกล้วย หลายๆชนิดที่ผมเริ่มขยายแล้วครับ ปีนี้ ผมเป็นคนที่ <laughs> อะไรเกษตรแบบยั่งยืนผมก็จะใช้ต้นทุนที่มันน้อยที่สุดครับผมซื้อมา อย่างละหน่อครับแล้วก็ รอดูผลถ้าเขาเจริญเติบโตได้ดีผมก็ขยายต่อถ้า พืชชนิดไหนที่เจริญเติบโตได้ไม่ดีผมก็ไม่ขยายต่อ ก็คืออาจจะขยายเอาความสีเขียวของต้นของเขา แต่ว่าถ้าจะจำหน่ายจ่ายแจกผมก็จะ คือคิดว่าจะทิ้งไว้ที่สวนผมจะไม่ส่งต่อ แต่ถ้าพืชไหนที่ดีผมก็จะส่งต่อแล้วกันครับผม ก็วันนี้สั้นๆแค่นี้เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูตอนสุดท้ายตอนที่ผมแยก ตาแยกหน่อมาแล้วว่าได้กี่หน่อกี่ตาครับผม เมื่อกี้ถ่ายให้ดูที่ต้นเดิมของมันครับเนี่ย ตอนนี้ผมเลาะได้ตรงนี้ มีที่เขาขึ้นเป็นหน่อมาแล้วมีอยู่ห้าหน่อเดี๋ยวอันนี้ผมจะเอาลงดินเลยครับ แล้วจะมีที่เป็นตาแบบนี้ครับเนี่ย <laughs> ผมทำความสะอาดเลาะ ไอ้ผิวจากต้นแม่เขาออกแล้วก็ตอนนี้มันเหลือแค่ตาครับ คือตอนนี้ผมไม่มั่นใจว่าเขาจะขึ้นหรือเปล่าแต่ผมจะลองชำเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาลงกระถางเลยครับแล้วก็ลองดู เขาดูว่าเขาจะงอกขึ้นมาหรือเปล่า อันนี้ต้องบอกว่าเป็นการทดลองครับเพราะว่า ผมสังเกตดูกล้วยหลายๆรอบที่ผมตัดเอาเครือแล้วต้นแม่ผมจะไม่ได้ทำอะไรเลยผมจะปล่อยให้เขาเหี่ยวไปเลยผมตัดแค่แล้วปล่อยให้เหี่ยวแบบนี้ครับเนี่ย อันนี้คือต้นแม่ที่วันนี้ผมลองรื้อออกมาดูครับผลปรากฏว่าเจอตาเขาเยอะเหมือนกัน จะลองเอามาชำดูครับถ้าได้ผลยังไงเดี๋ยวผมก็ กะว่าจะเอาไปทำในรุ่นต่อไปอันนี้เป็นรุ่นที่2ที่3นะครับเนี่ยรุ่นที่2ครับแต่ว่า หน่อเขาก็จะมีอายุแตกต่างกันไปตาม คืออะไรนะกาบกล้วยที่เขา อยู่ด้านนอกสุดเขาหลุดไปเขาจะออกมาเป็นตากาบละตาครับเนี่ย เดี๋ยวก็ให้ดูคร่าวๆวันนี้ครับไอ้นี้คือกล้วย หอมม่วงสูงครับก็คือที่ต้นเดิมผมทิ้งไว้2หน่อ ได้ที่นี่ถ้า นับรวมตาด้วยเนี่ยได้13หน่อรวมที่เดิมด้วย2ก็ได้13หน่อก็ มารอดูต่อไปว่าเขาจะเจริญเติบโตได้กี่หน่อครับแต่ว่ารุ่นต่อไปผมว่าน่าจะมีหน่อแบ่งปันกันได้ครับเพราะว่ารุ่นนี้ผมลองทานลูกแล้วได้ผลดีครับลูกเขาใหญ่มากครับ ใหญ่เกือบเท่าแขนผมเลยใหญ่มากครับ ลูกสวยครับ กล้วยหอมม่วงสูงครับก็อีกหนึ่งชนิด ต่อจากกล้วย King of Red ที่ผมมาทำคลิปให้ทุกท่านดูครับเดี๋ยวจะมีกล้วยรุ่น ชนิดต่อๆไปอีกหลายชนิดที่ผมจะทำคลิป เอาไว้เป็นวิทยาทานหรือเอาไว้เป็นการศึกษาไปด้วยกันครับ ต้องเรียนตามเหมือนทุกๆคลิปผมจะพูดว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมทำเกิดจากการที่ได้ จากการลองดูครับ ผลสำเร็จจะไม่สำเร็จอย่างไรเดี๋ยวก็ มารอมาลุ้น ด้วยกันครับ ผมคิดว่าเนี่ยดีกว่าปล่อยทิ้งเปล่าครับสำหรับตาแบบนี้ก็จะลองเอามาชำดูครับว่าเขาจะออกหรือเปล่า ต้องบอก เบื้องต้นครับให้ท่านทำความสะอาดให้ดีๆครับลองเอา เนี่ย ที่เรียกอะไรนะสิ่งที่อยู่ติดกับตัวต้นแม่เขาออกให้หมดเพราะว่าบางทีมันจะมีพวกหนอนพวกอะไรเริ่มเจาะแล้วเพราะว่า ตัวแม่ต้นแม่เขาเพราะว่าเราตัดเอาเครือไปแล้วเราก็ตัดต้นแล้วมันก็จะเริ่มที่เรียกเริ่มย่อยสลายก็เริ่มมีหนอนมาเจาะแล้ว เราก็เนี่ยไอ้หน่อรุ่นต่อไปเราต้องดูทำความสะอาดดีๆครับผมอย่าให้มีหนอนมีอะไรไปด้วย ก็คือเป็นวิธีป้องกันอีกอย่างผมไม่ได้แช่น้ำยาไม่ได้ทำอะไรเลยผมจะ แบบดิบๆแบบธรรมชาติแบบนี้ครับรอดได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นครับผมจะเน้นวิธีธรรมชาติที่สุดแต่ว่าบางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีฆ่าเชื้อโดยทั่วไปครับไอ สิ่งที่ฆ่าเชื้อโดยชีวภาพโดยที่เราทำเองที่ไม่มีพิษก็มีครับแต่ว่าผม คือเกษตรแบบผมจะเน้นความ ง่ายๆธรรมชาติให้มากที่สุดก็ยังไงก็อย่างนั้นได้แค่ไหนก็แค่นั้นครับ ไม่สวยไม่เป็นไรครับขอให้ปลอดภัยอันนี้คือแนวคิดเกษตรอินทรีย์เกษตรแบบ ผสมผสานแล้วก็ทฤษฎีใหม่รวมๆหลายอาจารย์มารวมด้วยกันครับก็ ขอบคุณมากสำหรับติดตามหลายๆคลิปครับท่านจะเห็นว่าช่วงหลังผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ คือผมจะไม่วิ่งตามกฎเกณฑ์ของ YouTube เยอะเกินไปแล้วเพราะว่าชั่วโมงผมไม่ถึงสักทีผมก็จะเล่นไปงี้เรื่อยๆครับได้ก็ได้มีรายได้ก็มีไม่มีก็ไม่เป็นไรเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำแล้วก็ลงคลิปดีกว่าผมเอาแค่นั้นจริงๆครับ ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมหลายๆคลิปที่ผ่านมาครับตอนนี้ 5,600 กว่าคนแล้วสำหรับผู้ติดตามของผมก็มาดูหมาดูแมวในคลิปช็อตผมได้แล้วก็ในเรื่องด้านการเกษตรผมก็จะมีแบบนี้ครับเป็นการเริ่มต้นไปด้วยกันครับสวนผมไม่ใช่สวนที่สวยครับแต่เป็นสวนเริ่มต้นสวนที่ บุกเบิกเหมือนกันเหมือนหลายๆสวนก็ ติดตามกันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับผม